สวัสดีค่ะ นี่ก็คืออาหารเพื่อสุขภาพของแอมนะคะ ก็เป็นข้าวคลุกกะปิ จริงๆแล้วมันไม่ใช่กะปิหรอกค่ะ แต่ว่ารสชาติคล้ายๆกันแล้วก็อร่อยและมีประโยชน์นะคะ มันก็เป็นแยมที่ทากับขนมปังนะคะ แต่แอมประยุกต์เอามาคลุกกับข้าวใส่พริก แล้วก็ใส่เกลือเป็นเกลือดำนะคะ ก็คลุกคลุกคลุกเข้ากันข้าวร้อนๆอร่อยมากค่ะ คุณประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยในเรื่องความจำ ใครที่รู้สึกความจำไม่ค่อยดี ก็ลองหาเอามาทานนะคะ ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ คือมันมีประโยชน์ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆ ลองหามาทาน ลองไปดูข้อมูล เพราะมันดีต่อร่างกายจริงๆค่ะ ค่ะ ก็มีผักสำหรับทานกับข้าวไว้เป็นเครื่องเคียงนะคะ จะมีบรอกโคลี แล้วก็ใบหัวเสือ กระเทียม แล้วก็มีวาซาบิด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ทานกับบรอกโคลี บรอกโคลีเวลาเราเอาไปจิ้มกับวาซาบิ เวลาเรากินเข้าไป มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือมันมีคุณประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแหนมเนือง โอ้ยแหนมเนืองเป็นมา อันนี้ก็เป็นแหนมเห็ดนะคะ ทำเมื่อคืนนี้ แล้วก็ลองทานเมื่อเช้าก็อร่อยค่ะ ก็เอามาคลุกกับข้าว ก็อร่อยมาก เห็ดก็มีประโยชน์ค่ะ พยายามลดเนื้อสัตว์ ทานผักเยอะๆนะคะ เพราะจะช่วยเรื่องการปรับสภาพผิวให้ดีขึ้นมากขึ้นค่ะ บ๊ายบายนะคะ